สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อผมทบทวนชีวิตของตัวเอง จะมีเวลาที่เราถามกับพระเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้า ทำไมชีวิตยังต้องเดินวนอยู่ถิ่นทุรกันดารนี้ พระองค์ประสงค์จะให้วุฒิเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ พี่น้องครับ หากเรามีคำถามแบบนี้คล้ายๆผม เราจะพบว่าพระเจ้าทรงมีเวลาของพระองค์เสมอ เมื่อถึงเวลาของพระเจ้าเราจะร้องเป็นเสียงเดียวเลยนะครับว่า อ๋อ วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวที่โมเสสเล่าให้ลูกหลานของเขาฟัง คือคนอิสราเอลที่กำลังจะเข้าไปรับดินแดนแห่งพระสัญญาของพระเจ้านะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่2ข้อ25 วันนี้เราจะให้ชนชาติทั้งหลายทั่วใต้ฟ้าครั่นคร้ามและกลัวเจ้า เมื่อเขาได้ยินข่าวเรื่องเจ้าก็จะกลัวจนตัวสั่นและลนลานเพราะเจ้า พี่น้องครับ ในเวลาที่เรากำลังรับผลจากการต่อต้านต่อสู้พระเจ้า ขอให้เราระลึกไว้เสมอว่า ยังไงเราก็เป็นคนของพระเจ้าที่พระองค์รัก พี่น้องครับ ในเวลาแบบนั้นอาจจะมีคำถามว่าทำไม ขอพวกเราอย่าหนีไปจากพระคุณของพระเจ้านะครับ เมื่อถึงเวลาของพระเจ้า สิ่งที่ทำให้เราเหนื่อย เราท้อ จะครั่นคร้ามและลนลาน เพราะสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และมีฤทธิ์อำนาจสูงสุดนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่2ข้อ26 ข้าพเจ้าจึงใช้ผู้สื่อสารจากถิ่นทุรกันดารเคเดโมทไปเข้าเฝ้าสิโหนกษัตริย์แห่งเอชโบน ทูลถ้อยคำอันสันติว่า ขอให้เราไปตามทางหลวงและจ่ายเงินซื้ออาหารและน้ำจากท่าน ขอเพียงแต่ยอมให้เราเดินผ่านเหมือนที่ลูกหลานของเอซาวและชาวโมอับอนุญาตให้เราไป จนเราข้ามแม่น้ำจอร์แดนเพื่อไปยังดินแดนที่พระยาเวห์พระเจ้าของเราประทานให้ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่2ข้อ30และ31 แต่สิโหนกษัตริย์แห่งเอชโบนไม่ยอมให้เราผ่านเขตแดนของเขา เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงทำให้จิตใจของสิโหนกระด้าง และทรงทำให้ใจแข็ง เพื่อจะทรงมอบเขาไว้ในมือของท่าน ดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ และพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า นี่เนี่ย เราเริ่มมอบสิโหนและแผ่นดินของเขาไว้กับเจ้า จงเข้ายึดครองเพื่อเจ้าจะได้แผ่นดินของเขาเป็นกรรมสิทธิ์ พระเจ้าทรงมอบกษัตริย์สิโหนและเมืองของเขาไว้ในมือของคนอิสราเอลนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่2ข้อ34และ35 เวลานั้นเราได้ยึดเมืองทั้งหมดของเขา และได้ทำลายผู้ชาย ผู้หญิง และเด็กในเมืองไม่มีผู้รอดชีวิตเลย เหลือแต่ฝูงสัตว์ เราก็ยึดมาเป็นของแย่งชิงของเรา ทั้งของริบในเมืองเหล่านั้นที่เราตีมา พี่น้องครับ เราจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังรอคอยเวลาของพระเจ้า ขอให้เราอดทนรอคอยด้วยความชื่นชมยินดีต่อไปนะครับ แม้ว่าผลที่เรากำลังรับนั้นกำลังทำให้เราเหนื่อย ท้อ พี่น้องครับ ทุกครั้งที่กำลังเริ่มรู้สึกแบบนั้น ให้เราพูดกับใจของเราว่าไม่ต้องกลัว เพราะทางที่ดูน่ากลัวนั้นเราจะปลอดภัย พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา พี่น้องครับ ในเวลาที่เราเหนื่อยอ่อน ให้เราพึ่งพากำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในเรา ขอพระองค์เพิ่มแรงให้กับเรา พระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อ13 ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่าง โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า พี่น้องครับ ขอพระเจ้านำให้เรารู้ว่า เราสามารถพบเจอเผชิญหรือทำทุกอย่างได้ โดยพระเจ้าผู้สถิตอยู่กับเรา พี่น้องครับ พระเจ้าเท่านั้นทรงเป็นผู้ประทานกำลังและโอกาสดีให้กับเรา ขอพวกเราจะอดทนรอคอยเวลาของพระเจ้าต่อไป ด้วยใจชื่นชมยินดีในพระองค์นะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเรา ที่เราจะรู้ว่าเราเองก็อยู่ในการควบคุมและการปกครองของพระองค์เช่นกัน ในเวลาที่เรากำลังมีคำถามกับพระองค์ว่าทำไม ขอพระเจ้าเมตตาที่หัวใจของเราจะยอมเชื่อฟังในสิทธิอำนาจและการครอบครองของพระองค์ แล้วไว้วางใจในพระองค์ว่าทุกอย่างที่เรากำลังเจอนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับเรา ขอพระเจ้าเมตตาเราจะอดทนรอคอยจนถึงเวลาของพระองค์ และในวันนั้นเราจะได้ชื่นชมยินดีในพระองค์ และเห็นว่าทุกสิ่งที่พระองค์ประทานให้กับคนที่รักพระองค์คือผลดีจริงๆ เพียงแค่วันนี้เรายังไม่รู้ว่าทำไม แต่ในเวลาของพระองค์พระองค์จะเปิดเผยทุกอย่างให้เราเข้าใจว่าพระประสงค์ของพระองค์และทุกเหตุการณ์นั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ขอพระเจ้านำเราทุกคนด้วยพระเจ้าค่ะที่เราจะเผชิญและทำทุกอย่างได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเรา วันนี้เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์สถิตอยู่ในชีวิตของเรา ขอทรงโปรดเมตตาเราที่เราจะระมัดระวังและก็ประพฤติตามถ้อยคำของพระองค์ทุกประการ ทรงโปรดเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ